สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับมินอีกแล้วนะคะ กับช่อง Good Morning วันนี้มินก็จะมารีวิวนำเสนออุปกรณ์นะคะ ที่มินใช้ถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยจ้า แรกนะคะสำหรับที่มินจะมานำเสนอเพื่อนๆก็คือ เป็นไมค์ติดปกเสื้อนะคะ ใช้สำหรับถ่ายนะคะวิดีโอ มันก็จะตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ แล้วก็จะช่วยให้เสียงที่เข้าไปอยู่ในคลิปนี้เสียงพูดของสำหรับเสียงพูดของเพื่อนๆนะคะคมชัดขึ้น และตัวต่อมานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยที่มินมีก็คือไมค์เหมือนกัน แต่จะเป็นติดอันนี้นะคะ ติดเสียบที่โทรศัพท์ เสียบกับ USB นะคะ หรือเสียบกับกล้องก็ได้ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบความเกะกะก็หูฟังบลูทูธก็เสียบหูนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธก็พูดได้เหมือนกันอะไรอีกอย่างคือ ขาตั้งกล้องนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากถ่ายเห็นเต็มตัวก็ใช้ขาตั้งกล้อง แล้วก็มือจับสำหรับถ่ายครึ่งตัวนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ ตัวรีโมทบลูทูธก็ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพื่อนๆนะคะ ก็คือไว้กดถ่ายกดหยุดบังคับให้หยุดให้ถ่ายวิดีโอบังคับให้หยุดให้ถ่ายรูปภาพนะคะ มันจะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็อีกอย่างเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็คือของมินอย่างเงี้ยอย่างช่องมินอย่างเงี้ยช่อง Good Morning มินก็เริ่มต้นด้วยการใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะณปัจจุบันนี้มินก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะ จะเป็นกล้องโทรศัพท์รุ่นใดก็ได้นะคะ เพื่อนๆเป็นรุ่นที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ก็ได้ แต่ขอให้รุ่นนั้นมันถ่ายวิดีโอได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อโทรศัพท์แพง ซื้อกล้องแพง ซื้อกล้อง GoPro ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบ คือเริ่มต้นคือเราทำตามฝันที่เราอยากเป็นนะคะ เราอย่าท้อ เราอย่าถอย เราทำตามฝันของเรา เราไม่ได้ทำตามฝันของใคร เราไม่ต้องง้อว่าจะมีใครกดไลค์กดแชร์ให้เราหรือไม่ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีใครกดไลค์กดแชร์ให้หรือไม่ เราก็จะทำตามฝันของเรา เราไม่ได้ไปทำตามฝันของใครนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่จะแนะนำเพื่อนๆก็คือ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ เบื้องต้นถ่ายไปก่อน เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลย ไม่ต้องไปซื้อกล้องซื้อ GoPro เหมือนช่องอื่นเขานะคะ คือเราทำตามฝันของเรา เราถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ จะมีคนดู ก็ได้ ไม่มีคนดูก็แล้วแต่ แต่ขออย่างเดียวอยากให้เพื่อนๆท้อนะคะทำไปให้สุด นี้มิ้นก็ไม่มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆและคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ ขอฝาก ติดตามช่อง Good Morning ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปติดตามใน TikTok ก็ได้นะคะมิ้นก็เล่น TikTok นะคะ @วิไลพรไกรสวัสดิ์นะคะ กดมากดติดตามกดเพิ่มเพื่อนได้นะคะ แล้วก็ Facebook วิไลพรไกรสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นะคะ